คุณรู้ไหม บางครั้งสิ่งใหม่ที่คุณรอคอย ไม่ได้เข้ามา ไม่ใช่เพราะมันไม่มีอยู่ แต่เพราะคุณยังจับแน่นกับสิ่งเก่า จนไม่มีพื้นที่ว่างให้มัน วันนี้ผมอยากพาคุณมาดูวิธีปล่อยวางอย่างถูกต้อง เพื่อให้ปีหน้าของคุณ เริ่มด้วยพื้นที่โล่ง พร้อมต้อนรับสิ่งที่ใช่ หนึ่ง เข้าใจว่าปล่อยวางไม่ใช่ยอมแพ้ หลายคนสับสนว่าการปล่อยวางคือการหยุดพยายาม จริง ๆ แล้วไม่ใช่ ปล่อยวางคือการหยุดควบคุมทุกอย่าง และยอมให้สิ่งต่างๆ ไหลมาตามทางของมัน คุณยังลงมือทำแต่ไม่ผูกตัวเองกับความต้องการ ให้มันเกิดตามเวลาและวิธีที่คุณคิดเท่านั้น สอง เคลียร์สิ่งที่ไม่ใช้แล้วในชีวิตจริง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น โต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้า หรือไฟล์ในโทรศัพท์ ของที่คุณไม่ใช้แต่ยังเก็บไว้ คือพลังงานเก่าที่คุณยึด การปล่อยมันออกไปคือสัญญาณชัดเจนที่บอกจักรวาลว่าฉันพร้อมรับสิ่งใหม่ สาม เคลียร์ความสัมพันธ์ที่ไม่เติมพลัง ถามตัวเองว่ามีใครหรือความสัมพันธ์แบบไหนที่ทำให้คุณรู้สึกหนัก คุณไม่จำเป็นต้องตัดออกทันที แต่ต้องสร้างระยะห่างและปกป้องพลังของตัวเอง เพราะคนรอบตัวมีผลต่อคลื่นพลังที่คุณส่งออกไป สี่ ปล่อยความคิดที่กดดันตัวเอง เรามักจะบอกตัวเองว่ามันต้องเกิดเร็วๆ หรือฉันต้องสำเร็จก่อนสิ้นปี แต่ความกดดันนั้นส่งพลังความขาดแคลนออกไป ให้แทนที่ด้วยความคิดว่าทุกอย่างกำลังมาหาฉันในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ห้า ฝึกขอบคุณสิ่งเก่าก่อนวางมันลง ก่อนจะปล่อยวางสิ่งไหนให้คุณขอบคุณมัน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ไม่ work หรือความสัมพันธ์ที่จบไป เพราะทุกอย่างมีบทบาทพาคุณมาถึงตรงนี้ การขอบคุณจะปิดประตูเก่าอย่างนุ่มนวลและเปิดประตูใหม่อย่างสง่างาม จำไว้ การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการคืนพื้นที่ให้กับสิ่งที่คุณอยากดึงดูดในปีหน้า และนี่คือของขวัญที่คุณให้ตัวเองก่อนปีใหม่ ในคลิปหน้าเราจะพูดถึง ห้า คำถามพลังสูง ตั้งเป้าหมายปีใหม่ให้ตรงกับจิตใต้สำนึก ซึ่งจะเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากคุณเคลียร์พื้นที่แล้ว ถ้าคุณอยากให้ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ใช่ เริ่มปล่อยวางตั้งแต่วันนี้ แล้วแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก